ครับผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ
คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับนี่ครับHN005 นะซาดี้นะล็อตญี่ปุ่นนะครับผมอันนี้เป็นชุดพิเศษนะเป็นชุดแบบ line up ของสาวๆนะครับผมนี่จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ ล็อตญี่ปุ่นนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาครับหรือจะ Super Thanks ให้เราก็ได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูตัวนี้กันเลยครับผมก็แกะมาเรียบร้อยแล้วซื้อมานานแล้วครับตัวนี้มันถอดได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะถอดนี่มีหัวมีผ้าคลุมแล้วก็ มี ตัวฐานเสานะก็คือ 1 2 3 4 5 5 ชิ้นนะครับทั้งหมด นะครับนี่ครับ ก็จะขอประกอบก่อนที่จะประกอบผมขอให้ดูตาปั๊มไปเลยเพราะตาปั๊มก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ เห็นไหมครับ โอเคก็คือ เสียบเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เอาหัวเข้าไป มันก็จะล็อกผ้าคลุมให้นะครับ อันนี้ก็ลองเสียบดีๆนะครับแล้วก็ฐานก็เสียบเข้าไปจึ๊บก็จะล็อกกันพอดีครับ นี่ซาดี้ของเรานะครับอันนี้จะไม่เห็นตานะนี่ก็คือดู detail ตุ้มหูครับ เป็นโลหะนี้สวยดีครับแล้วก็จะมีแส้นะครับแล้วก็มีตัวแบบว่า หอกนะ ชุดค่อนข้างเซ็กซี่นะครับ นี่ ดูด้านหลังนะครับ ต่อไปมาดูตัว เสานะเสาจะเขียนว่า E นะถ้าผมจำไม่ผิด E นะเห็นเพื่อนเห็นไหมมันโฟกัสไหม E แล้วก็จะมานี่ นี่ครับ เขียนแบบนี้นะ ใครมีไม่เหมือนคอมเมนต์บอกด้วย <laughs> นี่ครับ ซาดี้ครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป เอาละครับและนี่ก็คือซาดี้นะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับผม ผู้กุมแห่งคุก Impel Down นะครับ นี่เป็นหนึ่งเดียว ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับ WCF One Piece แก๊งนี้นะฮะ ทำออกมานะครับผมนี่ รายละเอียดนะครับ ดู detail ครับ นี่ครับ ไม่เห็นตาของเขานะครับเพราะว่าผมเขาเนี่ยมันจะปิดอยู่นะ นี่ครับแต่ดูตุ้มหูนะเห็นไหมใส่สีแบบ สีโลหะมา สวยไหมครับ ก็จะมีความเซ็กซี่แล้วก็ดุดันนะครับนี่ครับ มีเครื่อง แบบว่าควบคุมคนนะสำหรับ คนคุกนะครับนี่ครับ สวยครับตัวนี้ฮะ สำหรับตัวนี้ราคาก็ถือว่าไม่แพงนะครับเป็นระดับโลนะถามว่าต้องมีไหมก็ควรจะมีครับสำหรับใครที่เก็บกลุ่มอิลเพลดาวนะไปวางกับพวก คนคุมคุกแก๊งนั้นนะครับก็สวยดีนะฮะ นี่แหละครับสวยมากๆเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ